ชอบเมื่อทานาำเมื่อจิตตืนโยล่ยนไเวียนถอยเป็นถอยเวียนอ่างนี้ใจห้องเวียนทนั่นะแล้วในวันวพดตัวอย่างนั่นทั้งทำาเป็เนปีนอกกันกลงในเป็นปีในเป็นนอในเป็นปีนั่นเออไอนองก้อนฝนหนอกมันก้อนเลกเลยเออสีมากสิบฝ่ยวันกัมป่ายวันไกัม กันนอามาัาาดันกันเด็กตุ้งนอนนะ้ำมาปีงตื้อไฟกันเลยนะเนี่ยแรงมันจัดเกวันจัด,ดอะไกัน่ๆเป็นในอวาวที่เป็นกันจัดอะไรตั้งานนันตอนที่ชาว่ามาผีแน่การบนคือคนกมีอะะไหเปป้ไฟอ่ะขนาดขนาดต้งเป้ไฟนะคน,นะนที่สี่อก่อ็อนแน่ล่ำอ่ะนะ สมโมไเขาาเลนะเขาเนื้อกอคนที่สี่กอดคนในลำอ่ะแา่งสากอดไม่เข้าเนียเข้าเนี่ยแต่แน่แม่เข้าไปที่ร่ากานี่ก็เปลี่ยนใหเข้าไาอย่างนี้นะผู้เลี้ป่านลงแนเน่ผู้เห็้ป่านล้ทําำใป่านึ้งล้วนไหกเอ็เดียวถึมัวพวกคนหู่ให็นขึ้นกันได้มีผู้รู้นะต้องเต่ียเขาได้การย้อ ว่าเขาเขาเิ็มมาก็หมาในสิ่นทิพย์แตนในบาง่อมเนี่ยเขาึงมาอย่ามุ่งจมเขาิผู้พิจาาเขาคูว่าเขาเป็นผู้พเรารณาี่อนวมาเป็นเป็นตัวูเขาอ่าเขาความมันมีน่ความมันมีปัญหานั้นกับยอดอีกอย่างในขึ้นการทำไมคาไานาตีสองกลองปิี่คนมึนลมกรลอุกมาซ่งซึ่ง่มึนวยเนี่ยไหวงทาวานทางบ้านนั่นไปตูเป็นเทศพยียอมเน่ก็ภาพเขาเนี่ยเขาเิ็นมา จ아 рядом w ม t h А, า e r m น n o ha bew k r i s t ้วิ i s s e s น ы в า e d Assasseleri Ep.2, 1926...... a t t a s a n a r r i ด g n a d a n g ได้ et a เ s a ้ s <üman> i n a t i o น of An muscle, e l l e อันเ i p p อ e s وج f o r m อ l i s <mon historian>. s l ้ e p l e เ s n e s s and making t h ้ self- s e n เ e m ม d e w i 7จรวด с ь l e r c 1 2 ที i, stand, ่จองหมาให้สองชั้นมูลค่าหลายหลายล้านหลายร้อยล้านดอลลาได้ั้งหมดเจ้ามาปันมาป้าปูมิจฉาเนี่ยผีๆเลยพวกหลังจากก้อนยื่นกันเดียวแล้วในปัญหาหล้มนะเดิมทีนั้งนั่งก็ในคำพูดเขาในพูดลงในเงี้ยผีในยากควงในตลอดชีวิตก็ตีหลอดมาหลายคกองย่าตลอดชีวิตเลยคุณหล้มะลย แ่ว่าเขาบอกเันมาแต่พิการนั้นก็หลังจากนั้นบอหลายวันหูวตุกก็นั่นแหะอาไรแบนี้กันแล้ก็ปนมันอายุยัแเง้แล้วทำยังเดินเก่าเป็นมันนะ่อนนั้นแต่มันตกเกี้ยปื้อ่ะฮาลาลเะี่ยนะมันตุกเกีนยปืนอ่ะอาสียันก็อ้างว่าโบราณปีมาแต่ว่าเข้าถือมือสาบบ้าเดหญริก็ยว่าลองต้าได้หนลองอะไรมันใส เียมัตักกุ้งตักได้ตัที่ห้งปยกอยเที่ยงือวทายม่ทำอนรี้ได้อ่านเป็นปัญหาวนี่คนวันคนเมืองคนเลไปเพวกสัตว์นีนวันคนเมืองคิดอะไรนเลยนนยตั้งมุ่นถือเอ่อตอนนี้ตั้งคิดนมิีถอยดอมุ่งั้เออต้งคิดมีดีถอยหันขลัเขอแล้วก็ไม่ยืดหลังใครคนยืดอะ เกิคดีผู้จงสอที่เกิดต่อคนมากอยู่ไม่เพื่อนในมาคิดกันในควาบมันจะตีมันกัตีมันในฝั่งก็ทางบันทาขึ้นมาแหะสาทางรทาอะไรเอยเอาเรื่องแจ้งะเกตคนน้ฮะอวว่ามาตกที่เกตคนตั้งจะแนมานั่นน่ะเยวันนัาง่ายๆเข่ไข่ใครมาเอึ้นอย่านี้มันอย่างเงี้ยมันยิ่งลำาอ่ามีผลประกาศรกอาสิทธแทนวางเขียนยออไปประกาศนั่นาไใรงเีขึ้นประกาศว่า วางซุ้ปุด,ดีเอาไลต้องผังกคั่มาว่างปไปเลยผักคั่วให่างปากไปนะเดีอย่างเี้นะดีผักคย่วตรงี้ดตาสา่ะตางปากไปนะวางยาวเลยมาเกิดประกาศพวกประกาศเราก็มันก็หลัลจงจากนั้นอยูก็ใจผิดงว่าม่เยื่ยมยนะพรคนเดียวเงาหางเราตึกมาขึ้นเลยเรับชเป็นไรตเ,เอาอันเดียดถ่วงมันนี่ไหน มันมันมันใต้เข้าหาหลายเลยคิดกันมันมันใต้ของเจ้านี่เข้ามายืมเฮาเฮาไปได้ก็ยืมต่อนั่นพี่เจ้าเพิ่นมาทีแล้วหั่นแกะสีหลายเอาแกะนี่โกไว้ล่ะหั่นเด้อไปซึมขึ้นนี่บักทีเนาะซึมขึ้นเวลเดี๋ยวแต่เพิ่นว่าเพิ่นว่าปล่อยเพิ่นหมุนๆอั่นเนาะปล่อยปล่อยได้ปล่อยเนาะก็ๆแบบได้ปล่อย มันแต่ว่าครับเป5นั้นก็เอลูกคุณมังคุดเมื่อฮะเนาะคําเปก่อนจะแทนชื่อให้เปเนี่ยครูทีตกครูทีอ่ะพูดง่ายๆนะบางทีเสียงของหิงเกลือปรวาไปชื่อว่ามันเก็บประกาศไอ้ยอด แต่ก็ไรพวกถึงขดสุดท้ายมาได้ครับผม